ใช่ เราอาจจะยังไม่ได้รักใครแบบขนาดนั้นก็ได้
ไปตรงนั้น
ถ้าเรา
ไปตรงนั้น
คือถ้าเรารักใครแบบมากจริงๆก็คือก็เคยรักแต่ความหมายก็คือไปอาจจะอยากยังแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ช่วยด้วย
รักแต่ว่าอาจจะไม่ได้รักแบบ จนแบบจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนนั้น
ขอบคุณนะ
ไปไปมันดึงกันอยู่
First blood. Double kill.
แต่ เพราะว่า ถ้าเรารักใครสักคนอะไรที่เราเขาไม่ชอบ
ขอบคุณนะ
อ่ารสชาติแห่งชัยชนะงำ
เราจะพยายามปรับให้เขา เราจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น
ก็ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ต้องหาคนที่แบบ คล้ายเราเป็นเหมือนเรา เดี๋ยวก็เธอเดี๋ยวก็ได้
First blood.
ช่วยด้วย
อืมเน็ตปิงอะ
Double kill.
ได้มา ก็ชินนะ
ไปตรงนั้น
ก็ เขาเรียกว่าอะไรดีก็
ไปตรงนั้น
อืม ทำไงได้อะคนเราไม่เหมือนกัน อืม
First blood.
ก็ อุ๊ยอันนี้ทำไม อุ๊ย อะไรอ่ะ รอแล้วค่ะ ได้ค่ะ ดูแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
อืมอ้อย ไม่มีอ้อ ไม่มีไม่มีไอวอล
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
ไม่มีไอ้บอกไม่เกี่
Double kill.
อ่ารสชาติแห่งชัยชนะงอม
ถ้า ก็ ถ้าเราชอบอะไรสักอย่างมันไม่มีคำว่าอิ่มตัว ไม่รู้อ่ะแต่แต่พี่เป็นคนที่แบบถ้าชอบอะไรหรือว่าทำอะไรแล้วมีความสุขพี่ก็จะทำเดิมๆเดิมๆอะไรเงี้ย
ไปตรงนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน มัน ไม่รู้อ่ะไม่รู้เห็นคนอื่นเขาก็เบื่อนี่ก็มีการเบื่อบ้างก็ไม่ได้เข้ามาเฉยๆก็วันนี้ก็ นั้นแต่ก็ไม่ได้ห่างหรือว่าไม่ได้หายไปนานอะไรเงี้ยเข้าใจไหม อ้าวตกตกตก เรา
First blood.
ก็ไม่รู้อนาคต คบกันนานก็มัน คบกันนานก็ไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
Double kill.
ถูกไหม บางที มันเรารักใครเรารักกันอ่ะ มันไม่ใช่แค่เราสองคนอ่ะมันต้องแบบพ่อแม่เขาด้วย มันต้องอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเราจะแต่งงานกับใครหรือว่ามีครอบครัวอะไรกับใครอะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องรับให้ได้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องปรับ ก็ เราก็ต้องนึกถึงครอบครัว อนาคตของเราครอบครัวของผัวในอนาคตของเราว่ามันจะเป็นยังไงเรา เราจะยอมรับในสิ่งที่อ่าโอเคแบบนี่พ่อแม่เขาเป็นแบบนี้ แล้วแบบพ่อแบบ
ช่วยด้วย
พี่น้องเขาเป็นแบบนี้เรายับรับได้ไหมเรารับมือได้ไหม การที่เราแต่งงานกับใครสักคนมันไม่ใช่ว่า
ขอบคุณนะ
อ่ารสชาติแห่งชัยชนะงอม
แต่งแล้วแบบเออเข้ากันไม่ได้แล้วเลิกอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นไง ใช่มัน อืม มันมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แหละ
ไปตรงนั้น
แล้วเราก็ต้องแบบ แฟนของเราก็สำคัญแต่พ่อแม่ของแฟนเราก็สำคัญเหมือนกันถ้าเราได้แต่งงานกับใครสักคนไป
ไปที่ airdrop
พ่อแม่ของแฟนก็เหมือนพ่อแม่ของเรา เราก็ ใช่เราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของพ่อแม่ของแฟนด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่แฟนอย่างเดียวไม่ใช่
ขอของหน่อย
อืม
領域展開。無量空処。
อืมมันก็ใช่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำถูกใจของ ให้แฟนทุกอย่าง ถูกไหม
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อืม ไม่รู้ อือฮึ ก็ถ้าตัวเองดู
Double kill. Double kill.
ถ้าตัวเองดูแลครอบครัวได้ทำงานตอนไหนหรือว่าอะไร ไปทำแล้ว มันดีมันโอเคมันดูแลครอบครัวได้
อิ่มท้องเมื่อไหรพวกนั้นได้ปวดหัวแน่
ก็ทำ ใช่ความคิดเรามันต่างกันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต่างกัน